ทำง่ายๆที่บ้านการสวดมนต์ที่ถูกต้องชีวิตเปลี่ยนดีขึ้นแน่นอน สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับไลสาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับหลายคนไม่เคยทราบวิธีการสวดมนต์ที่ถูกต้องมาก่อนแต่รู้หรือไม่ครับว่าการสวดมนต์ที่ถูกต้องอาจทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปได้จากบทความดีๆซึ่งทางเราได้นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้การสวดมนต์ที่ถูกต้องพลิกชีวิตได้อย่างไรโยคีผู้ปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งได้กรุณาเล่าให้ฟังว่าสวัสดีครับผมขอเว้นวรรคเรื่องของสัมภเวสีมะไว้ก่อนเพราะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์ที่ถูกต้องและคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมถนัดเพราะชีวิตผมเกิดใหม่ได้เพราะการสวดมนต์ที่ถูกต้องนี่แหละครับผมก็เลยเหมือนท่านอื่นค่อนประเทศก็ว่าได้ที่ไม่ทราบวิธีการสวดมนต์ที่ถูกต้องมาก่อนจนในที่สุดผมได้ไปกราบอาจารย์แม่ชีใหญ่ผมได้คำแนะนำจากท่านและในเวลาไม่กี่เดือนชีวิตผมดีขึ้นทุกด้านครับและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของผมจนถึงทุกวันนี้นอกจากผมจะมาบอกเล่าถึงบันไดขั้นแรกในการปฏิบัติธรรมคือการสวดมนต์ที่ถูกต้องที่จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนการสวดมนต์ที่ถูกต้องจะส่งผลทันทีในทันทีที่ท่านสวดเสร็จไม่ต้องรอผลในวันอื่นเลยครับอย่างแรกต้องสมาทานศีลห้าทุกวันเวลาไหนก็ได้วันละหลายหลายรอบยิ่งดีแต่ผมเองจะทำก่อนนอนเป็นอย่างน้อยเพราะศีลนี้จะเป็นเกราะให้เราตลอดทั้งคืนที่เราไม่ได้เบียดเบียนใครถึงศีลขาดไปหนึ่งข้อแต่อีกสี่ข้อก็ยังค้ำจุนให้เรามีศีลอยู่และพุทธคุณของศีลนี้จะส่งผลให้เราเจอแต่สิ่งดีงามตลอดทั้งวันผลักสิ่งไม่ดีออกไปเพียงแต่ เรารู้ตัวหรือไม่ครับว่าพุทธคุณสำแดงแล้ว หลักการสวดมนต์เราต้องสมาทานศีลห้าก่อนสวดบทอื่นใดในโลกนี้ เพราะการสมาทานศีลห้าจะเป็นการกรองเสียงให้เป็นทิพย์ก่อน แล้วเราจะสวดบทอื่นใด บทใดทั้งหมดได้เหมือนการจะออกไปติดต่อการงานกับใคร ถ้าเราอาบน้ำแต่งตัวให้สะอาดสวยงาม เราจะได้รับการต้อนรับที่ดี หลักการอีกอย่างหนึ่งคือ การสวดมนต์ด้วยเสียงที่ดังมีพลัง การสวดมนต์ไม่ใช่การภาวนา เราจึงต้องเปล่งเสียงให้ดัง ฟังให้ชัด ให้เทวดานางไม้เจ้าที่ได้ยินดีและมาร่วมโมทนาบุญกับเรา เราต้องมั่นใจในพลังในน้ำเสียงที่ออกจากปากเรา เสียงที่เปล่งไปนั้นสามารถดังไปทั่วสวรรค์ครับ คำว่าดังมันเหลื่อมกันนิดนึง ความดังของเสียงเราเกิดจากความศรัทธามิได้เกิดจากเสียงดังเป็นนกแก้วนกขุนทอง กราบไหว้พระก็ต้องเบญจางคประดิษฐ์ให้สวยงาม นิ้วโป้งแตะระหว่างคิ้ว พอก้มหน้าผากให้แตะถึงพื้น ไม่ใช่ทิ่มหัวลงไป เป็นคนไม่มีศรัทธา อย่างนี้บุญที่ได้จะไม่ละเอียดเท่าคนที่เขาทำอย่างปราณีต ทำทั้งทีอย่ามองข้ามเราต้องฝึกแต่เรื่องละเอียด อย่าหวังทำแต่สิ่งใหญ่ๆ แต่มันหยาบครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับการสวดมนต์มีดีกว่าที่คิด ย้อนไปในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระมหากัสสปะอาพาธหนักทนจากพิษไข้ พุทธองค์เสด็จไปเยี่ยมที่ถ้ำและทรงแสดงธรรม โพชฌงคปริตโปรด ปรากฏว่าพระมหากัสสปะก็หายจากอาพาธ อีกครั้งหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะอาพาธหนัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมที่เขาคิชกูฏและทรงแสดงธรรม โพชฌงคปริตโปรด พระโมคคัลลานะก็หายจากอาพาธเช่นกัน ด้วยเหตุนี้โบราณกาลจึงเชื่อว่าการสวดมนต์ช่วยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บมิใช่เพียงความหมายของการสวดมนต์เท่านั้น ที่น้อมกายวาจาใจ ให้หายป่วยไข้แต่สัมพันธ์กับพลังสั่นสะเทือนเกิดจากการสวดมนต์ด้วยงานวิจัยต่างประเทศจากนายแพทย์ลิชาร์สเกอร์เบิร์กผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงบำบัดเคยกล่าวไว้ว่าแม้โรคภัยบางโรคจะส่งผลกระทบต่ออวัยวะในร่างกายทำให้ทำงานผิดปกติไปจากเดิมแต่หากอวัยวะส่วนนั้นได้รับพลังงานสั่นสะเทือนจากการสวดมนต์ด้วยระดับเสียงที่สม่ำเสมอและกระตุ้นติดต่อกันเป็นเวลานานๆอวัยวะที่มีปัญหานั้นก็มีแนวโน้มจะเยียวยาอาการตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆกัลยาณมิตรทุกท่านครับแล้วสวดมนต์อย่างไหนจึงจะดีที่สุดการสวดมนต์ให้ได้ผลดีเกิดอานุภาพในการป้องกันหรือต้านทานสิ่งไม่เป็นมงคลได้ผู้สวดควรยึดหลักปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในศาสนาของตน 2. ขณะสวดมนต์ต้องปล่อยวางทั้งหมดไม่คิดถึงเรื่องอื่น 3. ขณะสวดมนต์จิตต้องอ่อนโยนมีเมตตาไม่โลภเห็นแก่ลาภสักการะ 4. ขณะสวดมนต์จิตต้องเป็นสมาธิมั่นคงแน่วแน่และตั้งใจ 5. สวดมนต์ด้วยเสียงดังพอจะได้ยินเสียงตัวเอง 6. สวดมนต์แบบรู้และเข้าใจความหมายของบทสวดเพื่อให้ได้ปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาและบทสวดจริงๆกัลยาณมิตรทุกท่านครับถ้าทำได้ตามนี้รับรองว่าการสวดมนต์จะเป็นการสร้างกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่ยังจะเป็นการสร้างเสริมสุขภาพบำบัดโรคได้ด้วยครับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ